ตามมาด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือครับผม รอพ่อยังไง นั่งเห็นละ เก็บภาพเทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม อำเภอชุมพลบุรีประจำปี 2567 ครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ตำบลหนองเรือครับผม ขบวนแรกก็จะเป็นขบวนรถปราสาทข้าวครับผม รถ เทพีปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม บนหนองเรือครับผมสวัสดีครับ น่าจะช่างอ้ำครับถ้าจำไม่ผิดครับผม น่าจะช่างอ้ำประโคนชัยครับผม ทีมงานช่างอ้ำรับ4ขบวนครับผม อบต.หนองเรือครับผมสวยๆครับผมมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ข้างหน้าก็จะมีฉัตรข้าวครับผมเทพีสวยๆครับผม สวยครับผมสวยมากเก็บภาพฝากพี่ฝากน้องกับผมเทศกาลงานปลาไหลข้าวใหม่หอมมะลิครับผม ประจำปี 2567 ครับผมต่อด้วยขบวนรถวิถีชีวิตครับผมความเป็นอยู่ของชาวอบต.หนองเรือครับผมมีรถเกี่ยวข้าวครับผม ขวัญใจชาวนาครับผม เกี่ยวข้าวครับผม แต่ดังนี้ครับผม เกี่ยวข้าวครับผม ไม่ทันต่อ ราคาครับผม ยุคใหม่ครับผม ข้างหลังก็จะเป็นพืชผักสวนครัวครับผม วิถีชีวิตครับผม พืชผักสวนครัวครับผมเศรษฐกิจพอเพียงครับผม ในหลวงรอเก้าครับผม ข้างหลังถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นต้มเกลือครับผม คุณตาต้มเกลือครับผมเกลือของแท้ครับผม ของแท้แน่นอนครับ ไม่เชื่อชิมเลยครับ <laughs> คุณตาบอกไม่เชื่อชิมเลยครับ <laughs> เก็บภาพวิถีชีวิตครับผมของชาวเทศบาลของชาว ตำบลหนองเรือครับผมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเรือครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผม